น้องตาร์ทเราเจอหนอนอิเมโจได ลูกจะดูไหม
จะหน่อยพี่ยินตัวใจ
เห็นกันไหม
มาที่ฉันอยู่ไหน อยู่ในต้นไม้เหรอ มันอะไรทำอะไรอยู่อ่ะ
มันกินใบไม้สิ กินต้นไม้ของเราไง
เหมือนเหมือนในการ์ตูนเลยอ่ะ ที่มันตัวชีเบอเรือนะเนี่ย
ไหน อืม
เหมือนเหมือนในการ์ตูนอ่ะนั่น
มันตัวใหญ่งั้นน่ะ น้องจับไหม
อาจจะจับให้นะ
มีมีอีกเหรอ มีอีกเหรอ
โคตรเหนียวอ่ะ
มีอีก มีอีก มีมีอีกนอนด้วยแหละ
พี่เสือเปล่าอย่าง
น่าเกลียดอ่ะ
น่ารักน่าอุ้มจังเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
มีกี่ตัว
มันสีอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นสิบ
พี่เสือจริงงั้นน่ะ
มันเป็นสีอะไรอ่ะ
เป็นพี่เสืออะไรวะเนี่ย
คือหนอนกระถิกใช่ไหม เรียกหนอนแก้วนะมันชอบกินอยู่กับต้นแก้ว
อุ้ย อุ้ย มันเป็นสีเขียวอ่ะ เออมันมันออกจะเป็น เฮ้ย มัน มันมีเยอะกว่าบ้านเราน่ะ นี่
เอาใบไม้สีแดงเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนสี
ป๊าป๊าดูขี้หนอนสิ ดูขี้หนอน ป๊าป๊าดูขี้หนอนสิ ป๊าป๊าดูขี้หนอน
มันขี้มนอยู่แค่ตรงนี้แปลว่าตัวมันอยู่ตรงเนี้ยนะ
ทำไมบ้านเรามีเยอะจัง
บ้านเราบ้านเลี้ยงหนอน
ตัวนี้มันฉี่เบื่อแล้วว่ะ ตัวนี้มันฉี่เบื่อแล้วอ่ะปู่
ที่เบือด
ปู่ตัวนี้มันฉี่เบื่อแล้วอ่ะเนี่ย ฉี่เบื่อแล้ว
ที่เบือดแล้วปู่ฟังไม่ออก ปู่ฟังไม่เข้าใจ
ฉี่เบื่อน่ะ เอ้ยไอจุ๊บมาจุ๊บ เนี่ยมาจุ๊บอ่ะ
จุ๊บกันอ่ะ
ใช่ มีอี เออทำไมเหนียว ทำไมหนอนมันเหนียวจานอ่ะ ว่าว่ามาจับหนอนหรือเปล่าอ่ะ
อืม
ว่าว่ามาจับหนอนหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวบอก หนอนตัวเนี้ยป๊าป๊า ช่วยช่วยมันรักษา
อืม
ตัวมันนิ่มๆนะ แต่ต้องโชว์หนอนตัวมันนิ่มๆ
ตัวมันไม่ได้แข็ง ตัวมันนิ่มๆตัวมันไม่ได้แข็ง
ฉันจะก็เป็นไม่ได้อ่ะ
โดด อึ๊บ เรามาปล่อยในป่านะครับ
เดี๋ยว
ไป ไปขับรถกลับ
เดี๋ยว
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูในนี้ก่อน
ไป เดินทางออกไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวไหน
ไปการไปดูหนอนก่อน